สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวรรณ์
ครับ
นววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพวรรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาและคุณภัทรดลค่ะ
ครับในส่วนของราคาทองคำครับวันนี้เราจะเห็นได้ว่าสัญญาณนะครับวันนี้ปรับตัวลดลงล่าสุดอยู่ที่ 1,454.74 นะครับตรงนี้นี่มีทางเทคนิคมองว่าราคาทองคำช่วงนี้น่าจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหนครับ
คือต้องเกริ่นถึงเมื่อวานนี้ก่อนเนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นวัน
ครับ
แรงงานนะคะประเทศจีนก็มีการหยุดเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้จะเห็นได้เลยในรอบหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยการแกว่งตัวของทองคำมีค่อนข้างมากเมื่อวานนี้ทองคำไปทำไฮอยู่ระดับ 1,470 กว่าแล้วก็ลงมาทำโลอยู่ระดับ
อืม ครับผม ครับ
1,439 ด้วยความที่ไม่มีแรง physical ที่ซื้อฝั่งซีกอเมริกาก็ยังคงเทขายต่อเนื่องเมื่อวานนี้ SPDR มีการขายประมาณ 3.3 ตันนะคะ
ครับ
สิ้นสุดเมษาไปเนี่ยจะมี142 ตันที่มีการขายนะคะแล้วทั้งไตรมาส 1 บวกเมษาเนี่ย275 ตันซึ่งถือว่าเป็นปริมาณค่อนข้างเยอะแต่หันกลับมาดูว่าทำไมทองคำถึง rebound กลับขึ้นมาอยู่ระดับ 1,455 ได้เนื่องจากหลังจากที่ FOMC มีการประกาศออกมาว่าจะมีการขยายการใช้QE ต่อไปจนกว่าการจ้างงานจะลดลงมาอยู่ที่ระดับ 6.5% อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำให้ทองคำดีดตัวกลับจากระดับพันโลที่ 1,430 กว่าขึ้นมาอยู่เหนือระดับ 1,450 วันนี้เนี่ยจะมีข่าวค่อนข้างเยอะที่นักลงทุนจะต้องติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวที่
ครับ
ECB จะมีการออกมาแถลงการเกี่ยวกับนโยบายอัตราดอกเบี้ยนะคะว่าจะมีการลดไหมถ้าวันนี้มีการลดจริงๆเนี่ยจะประกาศประมาณ 6:45 น.ถ้ามีการประกาศจริงๆก็มีโอกาสที่จะกดดันให้ราคาทองคำย่อลงมาแต่นี้อยู่ที่บางกระแสก็ลือว่าจะมีการลดถึง25
อืม
เซนบางกระแสก็ลดถึง50 เซนเพราะฉะนั้นการแกว่งของทองคำน่าจะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ที่ลดลงมาของ เรท ดอกเบี้ยค่ะ
ครับผม
ดูเหมือนว่าตอนนี้ตลาดก็กำลังรอดูความชัดเจนในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ดูจากสัญญาณทางเทคนิคจะเห็นชัดเลยทีเดียว ถ้าอย่างนั้นกลยุทธ์ภาคบ่ายแนะนำยังไงดีคะ กว่าที่เราจะรู้กันก็ตั้ง 6 โมงเย็นน่ะ
อืม
ตั้งแต่เช้านี้ทองคำก็ปรับตัวขึ้นไปทำไฮอยู่ระดับ 1,460 US แล้วก็ล่วงลงมานะคะกรอบตั้งแต่เช้ามาแค่10 เหรียญเองจริงๆเนี่ยถ้าจะเข้าซื้อก็ไม่น่าที่จะซื้อเพราะโอกาสที่จะถูกกดดันลงมาก็มีอยู่ น่าจะรอจนกว่าประกาศตัวเลขอัตราดอกเบี้ยออกมาก่อนเพราะหลังจากการประกาศอัตราดอกเบี้ยมาแล้วเนี่ยก็ยังมีการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานซึ่งเป็นตัวเลขซึ่งเราคาดการณ์ไม่ได้ว่าจะมี มากกว่าที่ประเมินไว้หรือน้อยกว่าที่ประเมินไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อที่ระดับ 1,450 กว่าแล้วเกิดร่วงเพราะเมื่อวานมีต่ำที่ระดับต่ำอยู่ที่ 1,440 เนี่ยเป็นความเสี่ยงรอประกาศว่าลดอัตราดอกเบี้ยไหมก่อนแล้วถึงค่อยเข้าซื้อเพราะว่าถ้าหลังจากประกาศลดอัตราดอกเบี้ยมาแล้วมีการย่อตัวของทองคำจุดที่น่าเข้าซื้อคือจุดโลเดิมของเมื่อวานนี้หรือระดับ 1,440 กว่าถ้าซื้อแล้วหลังจากประกาศผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยตัวเลขเป็นบวกหรือเป็นลบก็แล้วแต่สังเกตได้หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการแกว่งตัวค่อนข้างเยอะหาโอกาสในการออกตัวหลังจากการประกาศตัวเลขน่าจะปลอดภัยกว่าเพราะระดับนี้ถ้ามีการย่อถือว่าสูงค่ะแต่วันนี้เราประเมินว่าแนวต้านของทองคำเนี่ยน่าจะอยู่ไม่เกินระดับ ต้านแรกอยู่ระดับ 1,460 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ต้านถัดไปอยู่ที่ระดับ 1,477 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจากนี้ไปจนถึง 1,460 เศษเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรมีไม่เยอะเท่าไหร่น่าจะคอยจนกว่าประกาศตัวเลข FO โทษค่ะ
ของ ECB นะคะ
ครับผม
ECB ออกมาก่อนค่ะ
เท่ากับว่าช่วง Night Trade วันนี้มีโอกาสในการทำกำไรเลยนะคะ
ใช่ค่ะเชื่อว่าการแกว่งตัวของทองคำในวันนี้น่าจะเยอะเพราะเมื่อวานแกว่งตัวได้เกือบ40กว่า US ดอลลาร์ถือว่าเยอะมากค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทิศทางราคาทองคำหลังจากที่เราหยุดทำการกันไปเมื่อวานนี้วันนี้กลับมาคุณพวรรณจาก
ครับ
YLG บอกว่ามีนัยสำคัญทีเดียวนะคะถ้าคุณผู้ชมดูจากกราฟวันนี้จะเห็นว่าตลาดนักลงทุนเขาหยุด รอความชัดเจนหนึ่งเรื่องสำคัญนั่นก็คือการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ด้วยเหมือนกัน
ครับ
จะทราบกันประมาณสัก 6:45 6 โมงเย็นเรานะคะคุณมวยบอกว่าถ้าเกิดว่าลดซึ่งตลาดตอนนี้เนี่ย 65% ของ Bloomberg Consensus บอกว่าน่าจะได้เห็น 0.25 แต่
อืมครับต้องติดตามกัน
บางเจ้าก็บอก 0.5 แต่ว่าถ้ามีการปรับลดลงนะคะแน่นอนจะส่งผลกดดันให้ราคาทองคำนั้นย่อตัวลงมาแนวรับสำคัญที่ทางคุณพวรรณให้ไว้ก็โลเดิมของเมื่อวานนี้
อืมครับ ครับ 40
1,440 เป็นจุดรับสำหรับการสะสมทองคำแต่จุดขายอยู่ที่การประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐนะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำนั้นดีดกลับขึ้นมาแนวต้าน
ครับ
1,460 และ 1,472 เป็นแนวต้านที่คุณผู้ชมสามารถขายทำกำไรออกมาได้ก่อนเท่ากับว่าคืนนี้ในช่วง Night Trade ตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปคุณผู้ชมที่ลงทุนในทองคำในลักษณะการเก็งกำไรติดตามเกาะติดภาพรวมการลงทุนในส่วนของทองคำด้วยนะคะ
ครับเรียกว่าบรรยากาศช่วงนี้ตื่นเต้นทีเดียวนะครับเราคงต้องติดตามประเด็นต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านความเคลื่อน
ค่ะ